นายพิชัย ชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะหัวหน้าคณะเจรจาภาษีกับสหรัฐกล่าวว่าไทยได้ส่งข้อเสนอใหม่ไปแล้วและน่าจะได้รับผลตอบรับที่ดีซึ่งการเจรจาต้องใช้เวลาและมองว่ารัฐบาลไม่ได้เดินเกมช้าเพราะว่าที่ผ่านมาในระดับนโยบายและระดับปฏิบัติ ก็ทำงานมาโดยตลอดและก่อนที่จะเดินทางไปเจรจากับสหรัฐคณะทำงานก็มีการพูดคุยกันก่อนหน้านั้นเป็นเดือนโดยลงรายละเอียดถึงรายสินค้าส่วนการไปเจรจาระดับนโยบายก็ไปพูดคุยและแม้ว่าผลการจัดเก็บภาษีในท้ายที่สุดหลังวันที่หนึ่งสิงหาคมจะออกมาเป็นอย่างไรรัฐบาลก็ยืนยันว่ามีแผนสำรองมารองรับทั้งกรณีคิดภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าปัจจุบันการค้าบนโลกต้องปรับปรุงส่วนการเยียวยาผู้ประกอบการก็ได้เตรียมการรองรับเอาไว้อยู่แล้วค่ะ
แน่นอนครับต้องมีแผนสำรองหมดครับไม่ว่าจะเป็นสามสิบหกหรือต่ำกว่าต่อให้ต่ำกว่าสามสิบหกก็ต้องมีแผนสำรองเพราะว่าวันนี้การค้าขายโลกใบนี้มันมันมันต้องปรับปรับกันใหม่ครับ
แผนเยียวยาผู้ประกอบการ
อันนี้ก็อยู่ในแผนอยู่แล้วไม่ว่าอย่างไรเพราะว่าวันนี้เนี่ยถามจริง ถึงแม้ยังไม่ได้ตกลงกันเนี่ยการตัดสินใจไม่เกิดขึ้นการส่งออกก็อาจจะชะลอไปมันจะต้องมีผู้ได้รับผลกระทบซึ่งอันนี้เราก็ได้เตรียมการไว้อยู่แล้วครับ
ด้านนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชนยอมรับว่าค่อนข้างช็อกเพราะว่าไม่คิดว่าไทยนั้นจะเป็นประเทศที่อยู่ในรอบแรกที่สหรัฐอเมริกาจะส่งจดหมายแจ้งมาเนื่องจากไทยเพิ่งเข้าสู่กระบวนการเจรจาไปเมื่อวันที่สามกรกฎาคมและไทยเพิ่งจะยื่นข้อเสนอใหม่เพิ่มเติมกลับไปให้สหรัฐเมื่อวันที่หกกรกฎาคมอย่างไรก็ดีมองว่าตอนนี้ไทยยังพอมีหวังที่จะได้ลดอัตราภาษีลงจากระดับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสหรัฐได้ขยายเดดไลน์จากเดิมที่จะเริ่มเก็บในวันที่เก้ากรกฎาคมนี้ออกไปเป็นวันที่หนึ่งสิงหาคมอย่างไรก็ตามต้องรอให้รัฐบาลนั้นได้ออกมาเปิดเผยอย่างจริงจังในข้อเสนอล่าสุดที่ส่งไปให้กับทางสหรัฐว่าคืออะไรรวมไปถึงได้รับผลกระทบอะไรบ้างและจะมีมาตรการเยียวยาอย่างไร
การบีบการขู่นะคะด้วยจดหมายแบบนี้นะคะเอา deadline มาบีบให้เราจนมุมขนาดนี้เนี่ยมันก็ทำให้การ การเจรจาเนี่ยมันมีแรงกดดันสูงมากๆนะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เราเนี่ยได้ไปให้อะไรที่ไม่สมควรที่จะให้นะคะไว้หรือเปล่านะคะยังไม่ได้มีการเปิดเผยเป็นทางการกับทางสาธารณะเลยนะคะอันนี้เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องเตรียมแผนการในการรับมือเยียวยาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะทั้งทางภาคส่งออกเองนะคะก็อย่างที่บอกว่าโดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าจะแข่งได้นะคะ หรือว่าถ้าโดนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ให้ข้อเสนอที่ดีเท่าๆกับทางเวียดนามเนี่ยก็ยิ่งต้องเตรียมตัวรับผลกระทบหนักนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าสินค้าที่เอาขึ้นโต๊ะเจรจาเนี่ย จะเป็นสินค้าที่ ใครบ้างที่จะได้รับผลกระทบในในในแง่ของว่าเป็นผู้ผลิตที่เป็นเกษตรกรเป็น เอส เอ็ม อี หรือว่าเป็นผู้ส่งผู้ผู้ผลิตในประเทศไทยเองด้วย
ขณะเดียวกันก็มีความเห็นจากนายกรจติกาวนิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ได้กล่าวถึงกรณีที่ไทยนั้นได้รับจดหมายเรียกเก็บภาษีตอบโต้จากสหรัฐ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ว่าอันดับแรกรัฐบาลควรจะทบทวนการพิจารณางบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งหมดทั้งแหล่งรายได้และทั้งการใช้จ่ายหากรัฐบาลยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมคนไทยจะเดือดร้อนหนักมากอันดับที่สองควรระวังผลต่อดุลบัญชีเดินสะพัดของประเทศหากเราเริ่มขาดดุลต่อเนื่องในขณะที่การลงทุนจากต่างประเทศก็ลดลงค่ะ